เฮ้ย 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 เฮ้ย
จอมยุทธเหมียวเหตุใดจึงดึงดันเช่นนี้ จะต้องให้ข้าตายเสียให้ได้
ไม่ใช่แค่เจ้านะ วันนี้ ข้าจะเอาชีวิตของทั้งหมู่บ้านตระกูลหู มาสังเวยให้หูหยินข้า
ได้ ในเมื่อพูดเช่นนี้ ข้าก็ไม่จำเป็น ต้องอธิบายอะไรอีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เยอะ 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 เฮ้ย เฮ้ย
ย่า
เยอะ
ฮึ ย่า ย่า พิษร้ายแรง บนกระบี่มีพิษ
หูอี้เตา เหมียวเหลินเฟิง เวลาตายของพวกเจ้าสองคนมาถึงแล้ว
ทำไมกัน ทำไมกัน
จะตายอยู่แล้ว กลับยังไม่รู้อะไรสักอย่าง โง่เง่า เย้
ใครสั่งให้ฆ่าคนในหมู่บ้าน
ข้าเองหมู่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่ หีบเหล็กน่ะ หาเจอนะ
เหล่าเถา ในหมู่บ้านมีคนเป็นๆมากมายขนาดนั้นพวกเรา อดใจไม่ไหวจริงๆ
เหล่าเถา หีบเหล็กไม่อยู่ในหมู่บ้าน
หีบเหล็กหายไปพวกเจ้ากลับไปตอบเทียนอาฟูเองแล้วกัน คุณ
ขอรับ
อยู่ทางนั้นเร็วเข้า เร็ว
จนบัดนี้หีบเหล็กก็ยังไร้ร่องรอย10 ปีมานี้ เทียนกุ้ยหนงสั่งให้ลูกน้องเหล่าคนโฉดค้นหาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหีบเหล็กปรากฏขึ้นมาในยุทธภพอีกครั้ง
10 ปีต่อมา
โว้ย ถึงใจ
ดื่มน้อยๆหน่อยเดี๋ยวก็จะถึงเขตของเถียนกุยหนงละ พวกลูกน้องเขาพวกนั้น จะได้ไปลองดีเชียว
ทุย แปดคนโฉด ว่ากันว่าอยากเจอก็ต้องหลีกทางให้ แต่ข้ากลับอยากเจอสักหน่อย
ดื่มเหล้าไปเยอะก็อย่าพูดจาเหลวไหล การขนของในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไปเถอะ
นักเลงมาจากไหน กล้ายุ่งกับคนของข้ารนหาที่ตาย ใหญ่ ใหญ่ดาบหักตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปยอม เฮ้ย
ศิษย์พี่ ทำมาได้อย่างไร
เฮ้ยเฮ้ย มาหาอาหาร เจ้ารู้หรือไม่ โลกนี้น่ะ อาหารอะไร ที่อร่อยที่สุด เฮ้ย หูคู่นี้เป็นของข้าแล้ว
เอาเฮ้ยตายไหมน่ะ
เย้ย
ชิงหวนเจ้าละเมิดกฎ
หีบเหล็กนี่ก็หามา10 ปีแล้วอยู่ในมือใครก็คือความชอบของผู้นั้นนี่ก็คือกฎเหล็ก
ย่า ฮิย่าฮิ ย่า ฮิ ย่า ย่า ย่าฮิ ย่า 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 นางจิ้งจอกนี่ติดตามเป่าสู้มาหลายปีแล้วมันก็ยิ่งกำเริบเสบสาร ฮิย่าย่าฮิย่า กุยวี่ ของไม่ได้อยู่ที่นี่ ย่า